สวัสดีทุกคนนะคะโป๊ดันมาอัดวิดีโอตอนที่ข้างบ้านไถสนามหญ้าอีก ไม่รู้ว่าเสียงจะดังเข้าแค่ไหนนะโป๊ก็อยากรู้เหมือนกัน ถ้าเสียงดังแทรกเข้ามากเนี่ยนะโป๊ต้องขอโทษมากๆเลยนะคะ วันนี้พูดกันสั้นๆแล้วกันโป๊มาอยู่ที่อเมริกากับมิสเตอร์เนี่ย 12 ปีแล้ว แล้วโป๊ก็สังเกตว่ามิสเตอร์เขาใช้ช้อนส้อมไม่เป็นโป๊ก็คิดว่าเป็นแค่มิสเตอร์คนเดียวเว้ยแต่โป๊ก็ไม่เคยไปดูฝรั่งคนอื่นนะ แต่โป๊คิดอย่างนี้จริงๆไง เพราะจากที่เคยไปปาร์ตี้บ้านคนไทยอ่ะก็เห็นสามีเขาใช้เป็นไงโป๊ก็คิดว่าอ๋อเป็นมิสเตอร์คนเดียวที่ใช้ช้อนส้อมไม่เป็นแน่เลย จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เองโป๊ก็ดูช่องของน้องหญิง PCP ที่เขาเป็นน้องสาวของก๊อฟไม้นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะเขามีแฟนเป็นคนอเมริกันเหมือนกันแล้วตอนนี้เขาติดโควิดกลับบ้านไม่ได้ไงเขาก็อยู่กับแฟนแล้วเขาก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลยกับเพื่อนต่างชาติแล้วก็ครอบครัวของแฟนในวิดีโอนึงเนี่ยเขาก็เชิญเพื่อนๆแล้วก็น้องสาวของแฟนแล้วก็แฟนแฟนอะไรอย่างนี้เป็นฝรั่งหมดเลย มา กินอาหารที่บ้านแฟนของน้องหญิงเนี่ยพูดไทยได้นะเขาก็บอกว่าต้องสอนให้เพื่อนๆใช้ช้อนส้อมก่อนน้องหญิงก็บอกอ้าวฝรั่งใช้ช้อนส้อมกันไม่เป็นเหรอไม่เป็นไม่เป็นก็เลยทำให้โบ๊ทรู้ว่าเอ้ยไม่ใช่มิสเตอร์คนเดียวอ่ะฝรั่งเขาใช้ช้อนส้อมไม่เป็นเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยฝรั่งเขาจะใช้ ส้อมกับมีดเขาไม่ได้ใช้ช้อนส้อมเหมือนคนไทยใช้ช้อนส้อมกินข้าวไงพวกก็มาบอกมิสเตอร์ว่าI เข้าใจ you แล้วตอนแรก I นึกว่า you คนเดียวที่ใช้ไม่เป็นอ๋อที่แท้ก็คนอเมริกันอะฝรั่งอะฝรั่งเพราะว่าที่ประเทศนี้เนี่ยคนชาติอื่นเขาก็ไม่ได้เป็นอเมริกันตั้งแต่กำเนิดนะเขาก็ใช้ช้อนส้อมไม่เป็นว่ะทีนี้โป๊ก็เลยสงสัยขึ้นมาว่าฝรั่งที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาใช้ช้อนส้อมไม่เป็นด้วยหรือเปล่ามันเป็นลักษณะที่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ช้อนส้อมกินข้าวเหมือนกับคนไทยอย่างเงี้ยถ้าเป็นประเทศที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาใช้ช้อนส้อมไม่เป็นกันด้วยหรือเปล่าเพราะเขาจะใช้แต่มีดกับส้อมลักษณะที่ใช้ไม่เป็นคือ เขาไม่รู้ไงว่ามันต้องถือช้อนมือไหนส้อมมือไหนแล้วใช้ตักยังไงคือไม่เป็นอ่ะอย่างมิสเตอร์ให้เอาช้อนส้อมไปใช้เนี่ยมิสเตอร์ก็จะถนัดเอาส้อมเป็นตัวตักไงแล้วก็เอาช้อนเป็นตัวเขี่ยใส่โดยจะใช้แบบนี้นะก็เป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆนะที่หลายๆคนมองข้ามหลายๆคนไม่ได้ใส่ใจเพราะคิดว่าคนเหล่านั้นเขาจะใช้เป็นไงแต่ในความเป็นจริงเฮ้ยเขาใช้ไม่เป็นเว้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดเลยบนโลกนี้นะคะไปละขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ